สวัสดีครับวันนี้เรามาศึกษาพระของหลวงปู่ดู่กันต่อซึ่งเป็นพิมพ์ ใบโพธิ์ประทานพรเรามาดูซึ่งเป็นพระย่อยๆอย่างนี้จริงๆแล้วพระพวกนี้ผมแทบจะบอกว่าตอนนี้ ไม่มีแทบจะหาพระมาให้ดูมาให้เรียนรู้กัน แล้วพอเอามาส่วนมากก็คือพระย่อยๆผมจะ ขายออกไปหมดแล้ว บอกอย่างนี้ว่าเหลือไม่กี่องค์เหลือไม่กี่พิมพ์ที่เราไม่ค่อยชอบที่เราชอบอย่างนี้ส่วนพิมพ์ย่อยๆต่างๆก็คือส่วนมากก็จะขายไป เพื่อที่จะเอาไปซื้อพระที่ เราต้องการเราอยากได้อย่างนี้แต่ราคาสูงขึ้นก็ขาย5องค์10องค์20องค์เพื่อไปแลกองค์เดียวอย่างนี้พระพวกนี้แทบจะไม่เหลือแล้ว เรามาดูเรามาศึกษาพระพิมพ์ ใบโพธิ์ประทานพรเรามาดูเรามาศึกษากันตามที่หนังสือเล่มเขียวของวัดพูดบอกว่าอย่างนี้ เรามาดูซึ่งลักษณะพระสององค์นี้ถ้าเราดูคร่าวๆลักษณะถ้าเทียบพิมพ์ บอกอย่างนี้ว่าเทียบพิมพ์ดูเราก็แทบจะบอกว่าหน้าพระก็แทบจะไม่เหมือนกันแล้ว แต่ ตามที่ผมบอกแหละการดูพระผมดูฟอร์ม ดูขบวนการผลิต วิธีการผลิต ดูวาระอายุและเนื้อพิมพ์เป็นอันดับสุดท้ายอย่างนี้ ด้วยพระพวกนี้เราดูมองในแง่ว่า ความแตกต่างก็จะมีกันนิดหนึ่งคือพระของหลวงปู่ดู่เราต้องมองในแง่ว่า ขบวนการผลิต วิธีการสร้างก็คือเป็นพระที่แกะแม่พิมพ์ออกมาแล้ว หยอดพระออกมาเทพระออกมา เป็นพระออกมาแล้วหยิบพระที่เทออกไปไปเป็นแม่พิมพ์อย่างนี้ หรือไปเอาพระของหลวงพ่อต่างๆมาเป็นแม่พิมพ์แล้วหยอดออกมาก็จะเอาพระที่หยอดออกมาไปเป็นแม่พิมพ์ พระพวกนี้ก็ถึงจะมีความแตกต่างกันเกิดขึ้น บ้างนิดหน่อยหรืออะไรเพราะ การถอดแม่พิมพ์มันไม่เหมือนกันกับพระเหรียญพระปั๊ม พระปั๊มที่เป็นเหรียญออกมา มองในแง่ว่า ถอด100 องค์ก็แทบจะบอกว่าปั๊ม100 องค์เหมือนกันทั้ง100 องค์ แต่ พระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเป็นพระที่หยอดพิมพ์ หยอดออกมา100 องค์แทบจะบอกว่าไม่เหมือนกันสักองค์ เพียงแต่เราก็ดูภาพรวมหรืออะไรต่างๆขึ้นไปเหมือนหลังอย่างนี้ มองในแง่ หยอดออกมา100 องค์เหมือนกันสัก100ไหม ไม่เหมือนกันเพราะพระหลายๆคนก็บอกว่าพระราคาแพงต้องดูละเอียด ข้างหลังจะต้องเหมือนกันทั้งหมดอย่างนี้ โดยส่วนตัวผมมองคือไม่ใช่ เราก็ดูคร่าวๆดูเอกลักษณ์ดูอะไรเป็นหลักแค่นั้นเอง เรามาดูเรามาศึกษาพระพวกนี้เป็นพระย่อยๆเพราะพระมองนี้ว่าถ้าเอาพระ พวกพรหมพวกอะไรมาให้ดูมันก็คือเป็นคล้ายๆกันแตกต่างกันนิดหนึ่งแต่พวกนั้นก็คือมองในแง่ว่า เป็นพระที่มีปัญหา โดนสายตรงโดนกรรมการประกวดพระเขาตีเกอย่างนี้ เอามาให้ดูหลายๆอย่างโดยผมไม่สร้างความเชื่อถือตรงนี้ขึ้นมา เมื่อ สายตรงเข้าดูเข้ามาพิจารณาอาจจะมีการโหวตกันเป็นพระเกพระอย่างนั้นอย่างนี้ โดยส่วนตัวผมมองคือแต่ก่อนผมไม่ได้สร้างความเชื่อถือตรงนี้ไว้ แล้วก็เป็นพระ เป็นคนสะสมธรรมดาทำงานประจำแล้วเก็บเงินมาสะสมพระด้วยความชอบด้วยความอะไร ก็เช่าตามกำลังเราเงินของเราอย่างนี้ มีเงินมากเงินน้อยเราก็เช่าตามกำลังเงิน นี่ถ้าเราเทียบพิมพ์ เหมือนอย่างนี้ พิมพ์ตรงนี้มีเดือยตรงนี้ไม่มีอย่างนี้ เราจะตีเก๊เลยไหม มันก็ตีไม่ได้ด้วย เอกลักษณ์วาระอายุของพระ เป็นพระแท้เราก็ต้องตีไม่ได้อย่างนี้แล้วเหมือนกับมองในแง่พิมพ์อย่างนี้ เราดูการหยอดพิมพ์การอะไรออกมา องค์นี้มี จุดสังเกตอย่างนี้แต่องค์นี้ไม่มี เราจะตีเป็นพระเก๊พระ อะไรได้ไหมมันก็ไม่ได้ด้วยเราดูเอกลักษณ์ดูพระธาตุ ของพระ มันก็ตีเก๊ไม่ได้ ผมถึงบอกว่าการดูพระ เราดูขบวนการผลิต แล้วเราก็มามโน ขอใช้คำว่ามโน ไปว่าจะเป็นยังไงยังไง พระก็คืออย่างนี้ เราดูขบวนการผลิตวิธีการสร้าง แล้วเรามาดูว่าพระแต่ละองค์เป็นยังไงธรรมชาติของพระแท้เป็นยังไง เหมือนอย่างนี้เราดูเรามาขยายดูกันว่าเป็นยังไงลักษณะของพระ ที่ขึ้นพระธาตุ ลักษณะของพระธาตุที่ขึ้นบนพระ เป็นยังไงอย่างนี้เราก็มาดูเรามาศึกษา ถือว่าเรียนรู้ไปด้วยกันอย่างนี้เหมือนผมอย่างนี้ มองอย่างนี้ว่าแต่ก่อนเราดูเราก็ดูคร่าวๆ ไม่ได้ให้ความสนใจและอีกอย่าง การเรียนรู้เราก็ไม่ได้คิดว่าจะเอามาให้ใครดูมาสอนมาเล่าให้ฟัง เพราะส่วนมากก็คือดูพระก็ดูดูแท้ก็เก็บไว้ดูแท้ก็เก็บไว้ ไม่คิดว่าตรงนั้นตรงนี้จะมาพูดมาอะไรสอนใคร เพราะพวกนี้ก็มองอย่างนี้ว่า ส่วนมากเวลาไปดูขอกับครูบาอาจารย์ ขอกับคนที่ใกล้ชิดมองนี้ว่าเมื่อเราได้ข่าวว่าคนนั้นได้พระ มาอย่างนี้เราก็ไปขอมาดู ก็ถามบอกว่าดูอะไร มองในแง่ถามชาวบ้านเขาก็ให้คำแนะนำเราไม่ได้ เขาก็บอกเพียงแต่ว่าดูองค์จริงองค์นี้ได้จาก ได้อย่างนั้นอย่างนี้แล้วกัน เพราะพวกนี้ก็คือมองในแง่ว่า เราก็หาคำแนะนำจากเขาไม่ได้เราก็เอามาคิดเอาเองมาดู มาศึกษาเอาเองการพูดการบอกอย่างนั้นอย่างนี้ แทบจะบอกว่ามันไม่มีใครบอกใครสอน เราก็เรียนรู้จาก การดูของแท้อย่างนี้ ความแตกต่างของพระสององค์นี้มันก็จะมีความแตกต่าง เราจะตีบอกว่า องค์นั้นแท้องค์นี้เก๊ได้ไหมอย่างนี้ ด้วยเราดูธรรมชาติของพระ พระแท้เป็นยังไงมันตีเก๊ไม่ได้ เรามาดูเรามาศึกษามองในแง่ว่า ทั่วๆไปเป็นพระย่อยๆอย่างนี้แหละ พระย่อย กับพระหลัก ที่ราคาแพงๆผมมองคือถ้าเป็นเนื้อเดียวกันลักษณะ อะไรต่างๆก็คือเหมือนกันขบวนการผลิตเหมือนกันเพียงแต่บางครั้งอาจจะเป็นปูนคนละอย่างกัน ความละเอียดความอะไรก็จะแตกต่างกันบ้างนิดหน่อย ก็คงไม่มากอย่างนี้ ด้านหลังเราดูลักษณะของด้านหลังที่ขึ้นพระธาตุ นี่สององค์ที่เขาบอกให้มีอย่างนั้นอย่างนี้ เหมือนกันไหมมันก็ไม่เหมือนทุกเส้นมันก็ใกล้เคียงกัน นี่ลักษณะของพระแต่ถ้าเรามองในแง่ว่า เป็นองค์อื่น ที่ไม่เป็นแบบนี้แต่พิมพ์แบบนี้ด้านหน้าคล้ายกัน มันก็มองอย่างนี้ว่าเราก็อนุมานเป็นพระแท้ไปเลย เป็นพระย่อยๆของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เป็นพิมพ์ใบโพธิ์ ประทานพร เรามาดูเรามาศึกษาถือว่าเรียนรู้ไปด้วยกันอย่างนี้พระพวกนี้เป็นพระย่อยๆผมก็ไม่ได้เก็บมากก็คือมองอย่างนี้ว่า เอามาให้ดูมาให้ศึกษาแทบจะบอกว่าพระพวกนี้ย่อยๆเพื่อที่จะ มองในแง่ว่าเป็นการ สร้างความเชื่อถือให้ตัวเองมีตัวตนไม่ใช่พอพระออกไป เขาก็มองไม่รู้พระแท้หรือพระเก๊อย่างนี้ มองในแง่ว่าลักษณะถ้าเป็นพระที่มีราคาแพงๆก็ต้องเอาพระย่อยๆมาให้ดูแต่ปัญหาก็คือ แต่ก่อนเก็บเยอะไหมเยอะด้วยกำลังเงินของเรามีน้อย เมื่อเจอพระหลักๆเราก็ต้องขายพระพวกย่อยๆออกไป เพราะเมื่อเราคิดว่าแต่ก่อน มีความชำนาญดูเป็นแล้ว ขายพระออกไปเมื่อเจอใหม่เราก็สามารถซื้อได้ เพราะมันเราดูเป็นแล้วอย่างนี้ ดูจนชำนาญแล้วเราก็ขายพระพวกนี้ไปซื้อพระที่ราคาสูงๆขึ้นมา แต่เมื่อ ขายพระเราไม่ได้มองในแง่ว่า ไม่ได้สร้างตัวตนให้คนรู้จัก เมื่อมีพระหลักๆวงการก็ไม่เชื่อและมีโอกาสโดน ไม่ใช่มีโอกาสละ ก็เลยโดนตีเป็นพระเก๊เมื่อขายพระออกไป ก็จะหาพระย่อยๆมาเพื่อสร้างความเชื่อถือ พระก็ขายไปแล้ว มองในแง่ว่าทั่วๆไปมันก็ถึงไม่มีพระธาตุที่เกิดขึ้นนี้เราขยายดูใหญ่ๆดูขยายใกล้ๆดูใหญ่ๆดูกัน ลักษณะของพระธาตุเรามองในแง่ว่า แบบนี้เป็นพระธาตุ โดยส่วนตัวผมมองณตอนนี้ณนาทีนี้ ของปลอมยังทำไม่ได้ เรามาศึกษามาเรียนรู้ถือว่าเรียนรู้ไปด้วยกันอย่างนี้ เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกพวกคราบต่างๆอย่างนี้ เราก็ดูเราก็ศึกษามองในแง่ เป็นธรรมชาติของพระแท้ เราดูเราศึกษาเป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาขยายมาพิจารณาด้วยกันว่าเป็นยังไงขยายใหญ่ๆ เพื่อที่จะดูละเอียดละเอียดอย่างนี้ เพราะมองในแง่ว่าพระถูกพระแพงขบวนการผลิตเหมือนกัน พระก็คือจะเหมือนกัน เราก็มาเรียนรู้จากพระย่อยๆอย่างนี้เพื่อสร้างความเชื่อถือเมื่อผมเอาพระหลักๆมองนี้ว่าเป็นพวกผมแล้วกัน มาให้ดู ก็มองนี้ว่า ก็จะมีความเชื่อถือว่าผมพอดูได้ มองนี้ว่าทั่วไปเพราะตอนนี้พระพวกนี้ ด้านหลังไม่มียันตากงจักร จะมีปัญหามากโดนเขาตีเกพอผมขายให้ลูกค้าไปอย่างนี้ ลูกค้าเอามาคืนโดยเขาบอกว่าไปเช็คกับสายตรง หรือส่งงานประกวดคนรับพระไม่รับ เพราะเรามองนี้ว่าคนรับพระไม่รับ เขาบอกไม่ใช่ ไม่แท้อย่างนี้ คนขายเขาก็ไม่มีความเชื่อถือพระมาคืนโดยส่วนตัวผมมองคือผมก็คืนไป เราก็ถึงเอาพระพวกนี้มาให้ดูด้านหลังไม่มียันตากงจักร ซึ่งการสะสมผมก็คือมองนี้ว่าผมสะสมในเชิงอนุรักษ์ในเชิงพุทธคุณจะเน้นพระที่ หลวงปู่แจก โดยเราอนุมานเป็นพระที่หลวงปู่แจกหลวงปู่ขณะท่านแจกท่านก็จะให้ศีลให้พรอย่างนี้ เราจะอนุมานไปอย่างนั้น มโนไปอย่างนั้น ถึงเก็บพระพวกนี้ ที่ด้านหลังไม่มียันตากงจักรซึ่ง ทุกวันนี้เขาก็เรียกว่าเป็นพระแท้มาตรฐานสากล แต่มองนี้ว่า โดยส่วนตัวผมมองคือแต่ก่อนยิ่ง ไม่ให้ความสำคัญเลยไม่ให้ราคาเลยพวกที่หลังยันมีตากงจักรแต่ตอนนี้เขามองนี้ว่า เล่นพระให้ครบทุกอย่างก็ให้เก็บพวกนั้นเพื่อความปลอดภัยแต่เรามองในแง่ว่า เรา เล่นสายเชิงพุทธคุณ เน้นพระที่หลวงปู่แจกขณะเรา อนุมานไปขณะที่หลวงปู่แจกท่านให้ศีลให้พรอย่างนี้ เราเก็บอย่างนี้ พระแบบนี้ ที่ด้านหลังไม่มียันตากงจักรเราก็จะอนุมานเป็นพระที่หลวงปู่แจกซึ่งตามจริงๆแล้วก็คือ1พระ ที่ด้านหลังไม่มียันตากงจักรไม่ใช่มีเฉพาะ ที่หลังสแตมป์หลังจากหลวงปู่ละสังขารไปแล้ว ก็มีสแตมป์จากพระ ตามที่ผมไปค้นดู พระ เอาพระของวัดไปแจกแล้วก็สแตมป์เพื่อเป็นประกันว่าเป็นพระแท้สองก็คือสแตมป์หลังจากหลวงปู่ละสังขารไปแล้วก็เอาพระที่ กุฏิของหลวงปู่มาสแตมป์ เมื่อสแตมป์แล้วก็คืออาจจะสแตมป์ไม่หมดก็เลยไปสั่งทำใหม่ทำหลายวาระอย่างนี้การยันสแตมป์อาจจะมีแตกต่างตามที่ผมเคยสรุปไว้ให้ดู แต่เราจะมาดูพระที่ด้านหลังไม่มียันตาสองจักร ก็มองอย่างนี้ว่ามันก็มี หลายลักษณะหนึ่งพระที่หลวงปู่วางไว้ที่พานสำหรับคนไปนั่งสมาธิให้กรรมที่พานที่ปีบ หยิบไปนั่งสมาธิแล้วเมื่อนั่งสมาธิเสร็จก็จะเอาพระมาคืน แต่บางคนอาจจะลืมคืนอย่างนี้ และมาใหม่ก็ไม่ได้เอาพระมาคืนสองพระที่ ให้เช่า ที่ตู้ของวัดขณะที่คนไปไหว้ หลวงปู่ก็จะมีคนรุ่นก่อนๆแนะนำ ให้เช่าพระไป ก่อนเมื่อไปไหว้หลวงปู่จะได้เอาพระไปให้ ท่านเสกให้อีกครั้งหนึ่งอันดับที่สามเวลาไปไหว้หลวงปู่ ทำบุญกับหลวงปู่หลวงปู่ก็จะแจก พระ โดยส่วนตัวผมบอกคือลักษณะเราจะเอาอนุมานเป็นกรณีนี้ไป สามก็คือ หลังหลวงปู่ละสังขารไปแล้วคนที่ใกล้ชิดมาไหว้หลวงปู่ แล้วก็ ไป ไหว้หลวงปู่ ทบหลวงพ่อทบเพื่อที่จะทำบุญทำอะไรแล้วก็บูชาพระกลับไปด้วยอย่างนี้ กรณีที่สี่ที่ไม่มี 1 2 3 4กรณีที่ไปไหว้หลวงปู่ทบก็ทำบุญกลับไปด้วยอย่างนี้ด้านหลังก็ จะไม่มียันตากงจักรด้วย เรามาดูเรามาศึกษาเพราะตามที่ผมเคยคุยก็คือจะมี 3-4 กรณีอย่างนี้ คนที่ได้พระด้านหลังไม่มียันตากงจักร เรามาดูเรามาศึกษาซึ่ง 3-4 ลักษณะเราก็จะอนุมานเป็นพระที่หลวงปู่แจก ไปเลยเพื่อความ มองในแง่ตีดีตีบวกไว้ก่อน เรามาดูเรามาศึกษาเพราะพระด้านหลังพวกนี้ก็คือ เป็นด้านหลังที่ไม่มียันตากงจักร ซึ่งผมจะเก็บพวกนี้เพราะเราอนุมานเป็นพระที่หลวงปู่แจกเราก็มองหาของดีเก็บไว้เมื่อเรามีโอกาสด้วยมีเงินจำกัดอย่างนี้ เราเลือกสิ่งที่ดีๆไว้ส่งต่อให้ลูกหลาน หรือแม้กระทั่งมองอย่างนี้ว่าขายกินตอนแก่เหมือนกัน เราก็มองอย่างนี้เพราะโดยส่วนตัวผมมองพระหลวงปู่ดูเราเก็บเป็นทรัพย์กินได้ไว้ขายกินตอนแก่ เราก็มาดูเรามาศึกษาอย่างนี้ลักษณะพระย่อยๆพระธาตุที่ขึ้น เราดูธรรมชาติของพระธาตุที่ขึ้นบนพระ ก็คือลักษณะจะคล้ายๆกัน ซึ่งตามที่ผมดูแล้วณ เวลาปัจจุบันของปลอมยังทำไม่ได้ เรามาดูเรามาศึกษามองลักษณะทั่วไปเป็นพระ ของหลวงปู่ดู่วัดสแกด้านหลังเรามาขยายดูกัน ลักษณะขอบที่บิ่น รอยตะไบหรือรอยอะไรเราก็จะเห็น ลักษณะด้านหลังส่วนมาก หลายๆคนก็คือด้านหลังให้เลือกแบบนี้เพื่อความสบายใจแต่ผมมองคือ <coughs> ด้านหลังของพระ ถ้าหยอดพิมพ์จะเหมือนกันทุกองค์แบบนี้เป๊ะๆมันไม่ได้หรอก เราก็ดูหลายๆลักษณะ เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสแกพิมพ์ใบโพธิ์ประทานพร เรามาขยายดูกัน ดูกันช้าๆดูกันชัดๆอย่างนี้เป็นพระย่อยๆ ว่าเป็นยังไงอย่างนี้เรามาดูเรามาศึกษามาเรียนรู้ถือว่าเรียนรู้ไปด้วยกันอย่างนี้ เป็นพระย่อยๆซึ่งพระพวกนี้ ตอนนี้มีปัญหา โดนสายตรงกตีเกกันอย่างนี้ ส่วนมากนะ ก็มีหลายๆคนถ้ามองนี้พระง่ายๆดูง่ายๆอย่างนี้ก็คงไม่โดนหรอก แต่บางอย่างก็คือ ด้านหลังไม่มียันตากงจักรส่วนมากที่ผมขายไป เพราะผมไม่ได้เก็บพระที่ สวยดูง่าย เราซื้อในราคาพระที่เหมาะสม ก็เลยโดนพวกนี้ซะมากกว่าและผมก็เลยหาพระพวกนี้ที่เหลือๆอยู่ที่ไม่ได้เอาไปขายไปเพื่อที่จะแลก พระราคาสูงๆมาเก็บ